ถ้าใครกำลังมองหารหัส ID เกมแล้วก็ขอแนะนำร้านนี้เลย ร้านตูมตามช็อป ร้านขายรหัสเกมออนไลน์ มีหลากหลายเกมให้เลือกมากมาย เช่น Honkai Star Rail Genshin Impact NIKKE และ Blue Archive ID เริ่มต้นราคาเพียง 10 บาทเท่านั้น สามารถติดต่อสอบถามที่ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลยนะ สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะครับ วันนี้อยู่เกม NIKKE Goddess of Victory นะครับ วันนี้จะมาในคอนเทนต์ Preview ตัวละครตัวใหม่นะครับ น้อง Tove นะ จากหน่วยมิเซลิสนะครับ ก็จะเป็นตัว supporter burst ลำดับที่ 1 นะครับ มาช่วยเพื่อนๆที่เป็น damage ของอาวุธลูกซองโดยเฉพาะเลยนะครับ น้องจะเก่งยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดู คลิปแล้วก็ไปดูความสามารถของน้องเขากันนะครับ
どれだけ過酷な場所でも生き残る方法はあります。燃えろ、私の情熱。私、こんな風に打てばいいでしょうか。
โอ้โห เป็นไงบ้างครับสำหรับ PV ของน้อง Tove น่ารักมากเลยนะเนี่ย แบบดีไซน์ตัวละครคล้ายๆ เขาเรียกว่าหน่วย NERV ของเอวานเกเลียนเลยนะครับ ชุดนี่แบบมาติ้วเลยใช้ได้เลยนะฮะ ก็มาดู skill กันนะครับ น้อง Tove ครับ ก็เป็น supporter ครับ burst skill ลำดับที่ 1 นะ เป็นธาตุน้ำนะครับ ใช้อาวุธเป็นไรเฟิลจู่โจมนะครับ ความจุกระสุนเนี่ย 60 นัดนะ แล้วก็ reload 1 วินาทีนะครับ skill ที่1นะครับ ชื่อ skill กระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินนะครับ เป็น skill ติดตัวเลยนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆนะก็จะมีโอกาส 5% ครับที่จะเปิดใช้งานนะครับเมื่อโจมตีนะครับส่งผลกับตนเองเท่านั้นนะก็คือหมายความว่าระหว่างที่น้องเขาใช้ไรเฟิลจู่โจมครับยิงรัว 60 นัดเนี่ย มีโอกาส 5% ครับที่จะติด skill กระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินนี้นะครับถ้าติดขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ reload นะครับ 5.31 นะครับเปอร์เซ็นต์ของ magazine เลยนะครับ แล้วก็ จะมี skill เพิ่มเติมครับเปิดใช้งานระหว่างที่กระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินมีผลนะครับก็คือถ้าติด 5% เนี่ยแหละมันก็จะได้ skill ต่อเนื่องกันมานะครับ อันนี้จะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะ ชื่อ skill ว่าดัดแปลงชั่วคราวนะครับ ก็จะได้ความจุกระสุนนะครับ เพิ่มขึ้น 2 นัดด้วยกันนะครับ ก็เหมาะกับพวก shotgun หรือว่าไรเฟิลนะครับ แล้วก็จะ stack ได้สูงสุดถึง 3 ครั้งเลยนะ และคงอยู่เป็นเวลา 5 วินาทีครับ และยังได้ damage critical ครับ เพิ่มขึ้น 5.24% ครับเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยนะครับ ก็เงื่อนไขอันนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับมันต้องมีโอกาส 5% ครับที่จะเปิดตัวกระสุนฉุกเฉินก่อนนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยมันจะได้ skill ชื่อว่าดัดแปลงชั่วคราวขึ้นมาซึ่ง skill ดัดแปลงชั่วคราวเนี่ยถ้าเกิดระหว่างที่น้องเขายิงไปเรื่อยๆแล้วมันติดตัวกระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินเนี่ยมันก็จะ stack ได้ทั้งหมด 3 ครั้งเลยทีเดียวนะครับ ก็จะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากๆเลยทั้ง damage critical แล้วก็เรื่องของความจุกระสุนนะถัดมาครับเป็น skill ที่2ครับชื่อ skill ดัดแปลงสำเร็จนะครับเป็น skill ติดตัวเช่นกันอันนี้จะเปิดใช้งานเมื่อ stack ของ skill ดัดแปลงชั่วคราวเต็มเท่านั้นนะครับ ส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมด อันนี้มันจะไปโยงกับตัว skill ติดตัวที่ 1 แล้วนะครับหมายความว่าเราจะต้อง คือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากการที่เรา ติดตัวกระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินก่อนแล้วมันก็ได้ดัดแปลงชั่วคราวพอได้ดัดแปลงชั่วคราวปุ๊บเต็ม3 stack ปั๊บ มันก็จะได้ skill ดัดแปลงสำเร็จครับ ซึ่ง skill ดัดแปลงสำเร็จเนี่ยจะได้อัตรา critical ครับเพิ่มขึ้น 3.32% อย่างต่อเนื่องเลยนะครับกับพันธมิตรทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะเปิดใช้งานนะครับ อีกอันหนึ่งเมื่อ stack ดัดแปลงชั่วคราวเต็มนะครับ จะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดที่ใช้ปืนลูกซองครับทำให้ความเร็วการโจมตีของ ทีมปืนลูกซองเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับถึง 42.24% นะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในนี้เขาไม่ได้บอกว่า stack เต็มเท่าไหร่แต่ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเต็ม 3 เช่นกันนะครับก็อันนี้ก็จะช่วยเรื่อง ทีมปืนลูกซองโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ถัดมาครับ skill burst นะครับ burst skill ครับการพลิกแพลงอันน่าทึ่งนะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ ก็จะเพิ่ม Attack ครับ 2.32% ครับของ Attack ของผู้ร่ายนะครับก็คือของน้อง Tove เองนะครับ แล้วก็จะทวีคูณจำนวน stack นะครับของดัดแปลงชั่วคราวด้วยครับเป็นเวลา 10 วินาทีเลยนะครับก็ทุกอย่างเนี่ยมันจะไปโยงกับ skill 1หมดเลยนะครับอันนี้ก็จะทวีคูณ stack ครับเป็นเวลา 10 วินะครับก็จะ stack เนี่ยมันจะคงอยู่เพิ่มขึ้นนะครับจาก 5 วิเนี่ยแหละเป็น 10 วินะแล้วก็จะมีอันนึงนะครับก็คือส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดที่ใช้ปืนลูกซองนะครับ จะเรียกว่า skill พลิกแพลงอันน่าทึ่งนะครับเพิ่ม Attack 24.21% นะครับของ Attack ของผู้ร่ายเลยแล้วก็จะทวีคูณจำนวน stack ของดัดแปลงชั่วคราวเช่นกันครับเป็นเวลา 10 วินาทีเลยนะ โดยรวมทั้งหมดนะครับ skill ที่ 2 และ 3 เนี่ย จะมีผล นะครับกับทีมของเราที่ใช้ปืนลูกซองทั้งหมดเลยแต่เงื่อนไขของน้อง Tove เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลครับในการที่จะ เปิดเงื่อนไข skill ที่ 1 และ 2 เนี่ย มันก็คือจะต้อง ยิงกระสุนรัวๆไปก่อนนะครับเพื่อมีโอกาส 5% ที่จะเปิดตัวกระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นตัว อัน trigger นะครับของพวก skill ต่างๆอย่างเช่นดัดแปลงชั่วคราวหรือว่าพวกดัดแปลงสำเร็จนะครับใน skill ที่ 2 รวมไปถึงตัว burst skill ด้วยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้ เงื่อนไขในการโจมตีปกติเรื่อยๆทั้งหมดเลยนะครับก็ ถามว่าใช้งานยากไหมก็ไม่ยากครับแต่ว่าเราก็ต้องลุ้น 5% ให้มันออกบ่อยๆนะก็อาจจะใช้น้อง Tove นะครับอัพพวกของอาวุธแล้วก็ใส่ op พวกแบบ ความจุกระสุนเพิ่มขึ้นจะได้ยิงได้ยาวนานมากขึ้นจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา reload หรือว่า นะครับทำให้น้องพยายามยิงให้เร็วขึ้น ก็จะทำให้มีโอกาส ติดไอตัว skill กระสุนประดิษฐ์ฉุกเฉินเพิ่มขึ้นได้นะครับโดยรวมแล้วนะครับน้อง Tove เนี่ย มันเหมาะกับทีมนะครับที่ใช้ปืนลูกซองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่า skill ที่ 2 และ skill burst skill เนี่ยช่วยในเรื่องของความเร็วการโจมตีแล้วก็ช่วยของเรื่อง ATK นะครับ ให้กับทีมที่ใช้ปืนลูกซอง ทั้งเท่านั้นเลยนะฉะนั้นตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเฉพาะทาง เลยแหละนะเหมาะกับทีมที่ เป็นปืนลูกซองล้วนๆนะครับจะดีที่สุดนะก็คอนเทนต์ที่จะไปลุยได้นะครับก็จะมีพวก solo boss นะครับแล้วก็บอสกิลนะครับแล้วก็ บอสรายวันที่เป็นหนอนนะครับก็จะเหมาะกับน้อง Tove มากๆนะสำหรับใครที่เป็นผู้บัญชาการที่เพิ่งมาเล่นนะครับหรือว่ามีตัวละคร support ยังไม่เยอะมากนะ ตัวนี้ผมแนะนำให้ข้ามนะครับเพราะว่า มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพราะว่าคอนเทนต์ตอนนี้ที่เป็น end game ก็จะเป็นพวกคอนเทนต์ของจู่โจมเดียวนะครับแล้วก็คอนเทนต์ของกิลนะ ซึ่ง เราก็สามารถ ทำพวกบอสกิลอะไรเงี้ยให้เพื่อนช่วยแบกได้นะครับส่วนจู่โจมเดี่ยวเนี่ย ก็มันก็ยังไม่ต้อง need น้องเขาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเล่น ตัว อื่นๆนะครับมันสามารถที่จะพอ ไปได้อยู่นะครับเพราะเราแบบไม่ได้เอาแบบว่า บอสแบบระดับ เขาเรียกว่าลึกๆมากนักซึ่งถ้าเอาแค่ระดับ7เนี่ยมันก็เก็บของได้ครบอยู่แล้วนะครับฉะนั้นตัวนี้ในมุมมองผมมองว่า ข้ามได้ครับ ข้ามได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอน้องเข้าตู้ปกติแล้วเดี๋ยวค่อยมาเปิดหาดีกว่านะแต่ส่วนใครที่เป็น ผู้บัญชาการที่ระดับ End Game แล้วนะครับเป็นตัวแบกประจำตี้หรือว่า อยากจะเล่นคอนเทนต์ทุกอย่างให้สุดเนี่ย ตัวนี้ควรจะมีไว้นะครับเพิ่มทางเลือกในทีมงานของเรานะครับในการลง บอสเฉพาะทาง ให้มันได้สกอร์เยอะๆนะครับ โอเคก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะก็ ยังไงคิดเห็นยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์กันหน่อยละกันจะเปิดไหมหรือว่ายังไงนะครับหรือว่ามี ตี้หรือว่าทีมอื่นที่แบบดูแล้วน้องเขาแบบสำคัญที่แบบเหนือไปกว่าที่ผม ได้กล่าวมาก็ยังไงคอมเมนต์กันได้นะครับผมโอเคไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย